วันนี้เราพาน้องกรณ์มาทำวีเนียร์ที่ Dental Image Clinic ครับ จริงแล้วจะถามว่าแบบว่าทำเพื่อความสวยงามจริงไหม มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะทำมาเพื่อแก้ไขอันเก่า เพราะอันเก่าใช้มานานมากแล้วมันก็เริ่มแตก แล้วก็มีส่วนบางส่วนที่มันเริ่มสึกหรอไปตามแบบกาลเวลาแล้ว กลัวว่ามันจะไปพังตอนเวลาที่แบบเคี้ยวคงเคี้ยวข้าวอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาแก้ก่อน ซึ่ง Dental Image Clinic เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำวีเนียร์มากๆ วันนี้เราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ยังไม่ทันได้เริ่มทำ Dental Image เขาก็จัดชุดดูแลฟันของเด็ก
ต้องบอกว่าเกิดจากว่าครั้งที่แล้วอะเราปรึกษาคุณหมอโชคนะคะว่าแบบลูกของเราเนี่ยคืออายุเท่านี้เท่านี้แล้วต้องแปรงฟันยังไงเลือกยาสีฟันแบบไหนเพราะว่าเด็กเนี่ยมีภาวะฟันผุกันแบบเยอะมากใช่การแปรงฟันกินนมก่อนนอนอะไรเนี่ยคือแบบรายละเอียดมันเยอะมากนี่อันนี้ก็คือคุณหมอก็แบบเลือกแปรงที่มันถูกกับวัยของเขาและยาสีฟันโหน่ารัก
ๆ ง่าย เป็นแปรงแบบ automatic ใช่เขาคงจะชอบมากแน่ๆใช่ใช่เพราะมันจะสนุกไง
โอ้ยเป็นแบบไฟฟ้า แต่เขาจะชอบแปรงฟันมากขึ้นนะไอ้ว่า จริงๆแล้ววันนี้นะคะคุณกรณ์มาทำวีเนียร์เป็นเซรามิกวีเนียร์ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือฟันอะเคยเป็น composite วีเนียร์ซึ่งมันต่างกันก็คือเป็นเรื่องของวัสดุนะ composite วีเนียร์เนี่ยมันจะถูกกว่าเขาเรียกเป็นวัสดุปิดผิวฟันเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น composite ก็คือเขาเรียกว่าอ่อนแอกว่ามีแตกได้แล้วก็ระยะยาวเนี่ยความสวยงามอาจจะสู้เซรามิกไม่ได้แล้วตอนนี้คือขอบอะมันเหลืองแล้วแล้วก็แบบมันไม่เงาแล้วอะเออด้วยอายุการใช้งานของเขาด้วยแหละซึ่งนะวันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าจะทำอีกทีนึงอะอยากจะทำเป็นเซรามิกวีเนียร์เพราะว่าระยะเวลาการใช้งานของเขาคือมันแบบสิบปีแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เหมือนฟันจริงด้วยแล้วก็สวยแบบเสกได้ใช่วันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะลองเอาให้ดูว่าที่ออกแบบมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเข้าไปฟัง
ธรรมชาติ
process ต่อไปของคุณหมอแล้วกันว่าแบบแล้วจะเจียฟันแล้วมันต้องยังไงเขาบอกว่าวันนี้นะคะใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วก็จะเจ็บปวดด้วย
แปรงเนี่ยส่วนใหญ่อะผมจะเลือกอันที่มันเล็กๆและ
ค่ะ
ขนแปรงมันสั้นถ้าเด็ก
อ๋อโอเค
ใช่ไหมเพราะพอ
อือฮะ
ใช่ใช่ใช่
เราว่าปากเล็กเนี่ยเราใช้ขนแปรงที่มันยาวมันก็จะระยะเข้าไปเนี่ยที่สุดท้ายเขาต้องอ้ากว้างแปรงผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องแปรงอีก
อ๋ออ่าอ่า
ยี่สิบถึงสิบ ปีแปรงแรงๆเนี่ยเหงือกจะร่นแต่เด็กเนี่ยยังไงไม่มีทางเหงือกร่นเพราะฟันเขาเตี้ยเขาสั้นเว้ยเราแปรงอย่างนี้ได้เลยแปรงพอแป๊บเดียวเนี่ยฟันชุดน้ำนมก็จะหลุดเพราะ
ก็จะเปลี่ยนละ
เปลี่ยนฟันแล้ว
ก็จะเปลี่ยนพอเปลี่ยนเนี่ยก็คือนับหนึ่งใหม่ว่าต่อให้ร่นไม่ร่นไม่ไม่ได้ไม่มีระยะใดๆเอามาให้
ไม่เป็นไร คำแนะนำจากคุณหมอฟัน
นี่ไงเลือกแปรงที่ขนแปรงสั้นครับแปรงไปเลยครับเหงือกไม่ร่นแน่นอนเพราะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวฟันเขาก็จะเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
เปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
ใช่ยาสีฟันต้องมีฟลูออไรด์สำคัญมาก
หนึ่งพันขึ้นไปหนึ่ง
ไม่งั้นฟันผุนะคะ
ใช่ใช่ถ้าเด็กๆเนี่ยบีบแค่แบบถั่วเขียวอ่ะนิดเดียว
พัน นิดเดียว
เดี๋ยวต้องไปบอกนะ
เลยเออพอแค่พอมีรสพอแล้ว
โอเค
ซัดมาเป็น
เยอะไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วการที่มียาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ก็จะทำให้การที่ลูกฟันผุยากขึ้นคนเป็นพ่อแม่แปรงทุกวันไม่ได้สนุกนะลูกก็ร้องเราก็เหนื่อยแต่เรามุ่งหวังให้ลูกเราอ่ะไม่ต้องไปเจอหมอฟันแบบทำฟัน
ใช่ใช่
ใช่
หนักๆแล้วเขาจะ bad impression
เจอประสบการณ์ที่ไม่ดี
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ยินดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเราดีกว่า
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ฟันเดิมเนี่ยอย่างนี้แล้วเราปรับให้มันดูเข้าเรื่องสีเป็นหลักรูปร่างไม่ต่างจากเดิมนะที่แตกต่างเลยก็คือฟันเราคู่หน้าเนี่ยมันจะมีลักษณะที่บานออกเราปรับเส้นตรงนี้ให้ตรงขึ้นแล้วก็ปรับระนาบให้มันเท่ากันส่วนซี่ที่สองเนี่ยที่ยังอยากให้มันมี step ให้รู้สึกว่าคู่นี้มันเด่นขึ้นแล้วมันเหมือนกระต่ายส่วนเขี้ยวให้ดูคมแล้วก็ชัดขึ้นอันนี้เดี๋ยวลอง
ค่ะ
mock up เข้าไปในปากเราเดี๋ยวเรา ลองใส่ดูว่าได้ไหมแล้วเราก็อาจจะมีการผ่าออกตรงนี้นิดนึงน่าจะพอ
พร้อมไหมครับ น้องกรก่อนแล้วเฮียต่อใช่ไหมครับ
เออไม่ครับไม่ไม่
อ๋อยังไม่ได้ทำอ่ะ
ยังก่อนครับยังก่อนยังก่อน
อ๋อ พอเห็นภาพแล้ว
ดูว่าไม่ได้เจ็บอะไรนะ
อาจจะอดทนต่อความเจ็บปวดได้มากไปแล้ว
เออ ไปทางเพลงซะแล้ว
เมื่อกี้ตอนแบบอะครับในแบบในแบบมันจะมันจะแข็งนิดนึงอันนี้สีประมาณ เอ วัน
ไม่ไม่อยากปรับอะไรเลยค่ะรู้สึกว่ามันรับกับหน้ามากขึ้นแบบแบบว่าเห็นแบบขอบเหงือกอย่างเงี้ยไม่แก้อะไรเลยค่ะ
อ่าอ่า
กลับบ้านได้เลยครับ
เสร็จแล้ว
ยังยัง
เดี๋ยวไม่ได้เริ่มเลย
อันนี้มองเอาให้ดูเฉย
เห็นแล้วอยากทำด้วย
ยิ้มเยอะๆเลยนะครับ
เห็นแล้วอยากทำด้วยวาย
ชอบใครอะครับ
ยากมาก ชอบน้องกรณ์ครับชอบน้องกรณ์
ที่เรา
เออตอบดี
เมื่อกี้คุณหมออาจจะไม่เห็นฮะมีการเม้มปากครับปากบึนกลับแล้วมองหน้า
จริงๆอ่ามันจะมันจะทำให้ตัวคนไข้เองตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในมุมเราแต่งตัวเนี้ยก็จะมี
เรา reference มาให้ดูใช่ไหมครับ
reference
ครับ
ฟันแล้วก็มี reference ได้
ครับ
เอาภาพคนที่เราชอบที่เขายิ้มแล้วเรารู้สึกเออเราประมาณสักสามสี่ห้าคนเราก็จะมา compare กันว่าเราเหมาะกับอันไหนอันนี้ผมก็จะเป็นการ
เออ
scope งานความชอบคนไข้ได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ่า
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราสแกนฟันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มต่อด้วยการเริ่มต่อด้วยการใส่ยาชาแล้วนะคะ
โชคดีนะ
ตอนนี้อ้าไว้แป๊บนึงนะคะเราทั้งเราสแกนไปเรียบร้อยแล้วนะคะการพิมพ์ด้วยวัสดุพิมพ์ปากที่เป็น conventional คือมาตรฐานเดิมเนี่ยงานวิจัยบอกว่ามีความแม่นยำสูงกว่าก็เลยต้องทำคู่กันไปก็จะให้ทาง technician เนี่ยใช้ตัวโมเดลที่เราพิมพ์สำหรับการเก็บงานตอนท้ายจะได้งานสวยเหมือนที่เราวางแผนไว้
ตรงนี้ชากว่าข้างใน
ปากชา
กว่าข้างในรู้สึกว่าปากชากว่าข้าง
อุ้ยนี่ อุ้ยนี่เป็นกระจับมากเลยอะ
ให้เติมยาชาให้ไหมคะ
เจ็บไหมคะขั้นตอนหลังจาก
ไม่เจ็บแล้ว
ถ้าไม่เจ็บไม่ต้องถ่ายดีกว่า
อ่ะได้
เป็นไงบ้าง
ไม่สามารถหยิบปากได้อะ
พี่เป้บอกจะไปกินปิ้งย่างอะไรนะ
เดี๋ยวนั่งดูให้
เดี๋ยวนั่งดูเหรอ
ตอนเนี้ยกินน้ำยังไม่รู้เลยว่าปาก
เป็นไงบ้างลองยิ้มให้เขาดู
ยิ้มยังไงก่อนยิ้มไม่เป็นก็หวังอย่างหนึ่งคือตอนทำ composite veneer ครั้งล่าสุดหมอบอกว่าไม่ได้กรอฟันเลยแต่พอมาถึงตรงนี้เอาไอ้วัสดุ composite ออกปุ๊บฟันแท้ที่เหลือแม่งเป็นโรนัลดินโญ่เลยอะ
คือห่างตรงกลาง
ใช่แบบเยอะมากอะ
โอเคได้ได้ได้
เจอกันทีวันที่เท่าไหร่นะ
<laughs> ยืดตา
ปากปาก
กินยา
โอเค กินยากินยาอ่ะไปไปกินข้าวกินข้าวหมูกระทะ
คนที่แบบตามกรใน ไอ จี ใน Facebook แบบนี้จะเห็นอยู่แล้วว่ากรอะทำ Composite Veneer มาใช่ไหมศึกษาหาข้อมูลแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วแม้กระทั่ง Composite Veneer เนี่ยมันก็มีหลายเกรด คือฟันกรอะมันพังมาตั้งแต่ตอนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำใช่ไหมทุกคนปุ๊บพอเราแบบต้องแบบถ่ายแบบถ่ายอะไรแบบเนี้ยเราต้องใช้รอยยิ้มที่แบบมีความมั่นใจอะเพราะฉะนั้นฟันสำคัญมากๆ แต่คุณหมอก็แจ้งเอาไว้ว่าด้วย Composite Veneer เนี่ยคือต่อให้คุณหมอจะปั้นได้สวยแค่ไหน สุดท้ายแล้วอะปลายทางของมันก็คือจะจบที่เซรามิกวีเนียร์อยู่ดี ซึ่งณวันนั้นต้องบอกว่าเราแบบดื้อเองด้วยแล้วก็ณวันนี้ก็คือผลมันอะชัดแล้ว แต่พอนานวันเข้าอะต่อให้เราจะรักษามันดีมากแค่ไหน แต่ตัววัสดุเนี่ยมันดูดสี ชากาแฟโกโก้ช็อกโกแลตวัสดุเนี่ยมันดูดสีนานๆวันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี หรือบางทีสีมัน drop ลง หรือบางทีมันก็เหลืองขอบๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะคะ ก็คือแบบเป็นตามที่คุณหมอเตือนเอาไว้เป๊ะๆเลย จากรูปที่ให้ทุกคนเห็นว่าผลสุดท้ายของ composite veneer มันเกิดอะไรขึ้นนะคะก่อนก็ไปหาข้อมูลมาเยอะมากเพราะคิดว่าตอนเนี้ยต้องตัดสินใจทำเป็นเซรามิกวีเนียร์แล้วแหละเพราะว่าเราเราคงแบบทำร้ายต้นทุนของฟันเรามากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วทุกครั้งที่เราแบบเปลี่ยนวัสดุอะไรแบบเนี้ยฟันมันก็จะบางขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบความแข็งแรงของ composite veneer มันน้อยมากๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยวหักเดี๋ยวหลุดคือมันก็เป็นปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะก็เลยตัดสินใจว่ารอบเนี้ยเราจะทำเซรามิกวีเนียร์แล้วจนไปเจอคุณหมอโชคนะคะ Dental Image Clinic นะเข้าไปดูผลงานของคุณหมอแล้วคือชอบมากๆเลยคุณหมอแบบทำตามโจทย์ของคนไข้อะเออเราชอบฟันทรงไหนคุณหมอก็จะออกแบบมาแบบนั้นครั้งแรกเนี่ยคือก่อนไปเพื่อไปปรึกษาเลยแล้วก็ให้คุณหมอไปเห็นของจริงของเราด้วยว่าแบบเออเรามาด้วยสภาพไหนแล้วมันแบบจะต้องแก้ไขยังไงได้บ้างเพราะก่อนมีปัญหาเรื่องฟันทรุดด้วยนะคะคุณหมอก็ถามแบบว่าอยากได้ทรงไหนมีทำการบ้านมาไหมซึ่งก่อนก็ทำการบ้านไปแล้วว่าเปลี่ยนวัสดุเป็นเซรามิกวีเนียร์เพราะเราอยากให้มันแข็งแรงขึ้นเงาแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยคุณหมอก็ไม่ขัดเลยแต่ว่าคุณหมอก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรงที่แบบเป็นที่นิยมเป็นแบบนี้ถ้าหน้าทรงนี้เป็นแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก่อนที่คุณหมอจะนัดอีกหนึ่งเดือนก็คือเป็นการขึ้นแบบ ทรี ดี มาให้ดูนะคะซึ่งคุณหมอก็จะส่งรูปมาเลยว่าเออเออรูปแบบฟันที่เราทำการบ้านกันมาวันนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคือขึ้น ทรี ดี ออกมาในคอมพิวเตอร์เป็นแบบนี้นะแล้วก็พอนัดอีกครั้งนึงเนี่ยก็คือมา mock up วัสดุของเขายังยังคงจะเป็น composite veneer นะแต่อันนี้มันเป็นแค่ตัวชั่วคราวเพื่อรอผลิตวัสดุจริงอยู่พอใส่ตัว mock up ปุ๊บอะคือยิ้มเลยแบบ happy มากว่าแบบคุณหมอไม่นอกเกมจริงๆอะขึ้นแบบมาแบบไหนก็คือออกมาแบบนั้นเลยคือชอบเลยรู้สึกว่าแบบฟันไม่โป๊ะเลยมันเหมือนเดิมอะแล้วก็ happy มากๆ เฮ้ย
นี่มาทำอะไรครับ
วันนี้มาใส่มาใส่วัสดุจริงแล้ว จะบอกว่าสิ่งที่ภูมิใจคืออะไรรู้ป่ะหมออ่ะบอกน้องไว้บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นตัว mock up นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีการแบบว่าแตกบิดบ้างจากการแบบเคี้ยวข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งปกติอ่ะทุกคนที่กลับมาสภาพมันก็จะแบบว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่
แตก เนียนกริบเหมือนเพิ่งออกจากหมอ
ใช่ คือน้องแบบทุกซี่ยังอยู่ครบ อาจจะมีบางเสี้ยวนิดนึงแบบข้างในที่แบบหายไปนิดเดียว เดี๋ยวเราให้หมอดูก่อนว่าฟันผุหรือยัง
จัดไป
เจ็บเหรอ แม่ยาเด็กนี่มันก็คือยาเด็กจริงๆ ชาเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะฉีด อีกรอบหนึ่ง
โอ้ยเอ้ย
แต่ตอนนี้ไม่รู้สึกแล้วจะเติมไม่ชัวร์ว่า ไม่รู้สึกเลย
อืมต่ออะไรเลยเนี่ย
ทำฟันยังต้องทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วย
อืม
อ่า
อาร์ตทอยทำเหรอ
เอา เอฟ ค่ะ
เอฟ
เดี๋ยวโอนไม่ทัน
โอ้โห
เนี่ยสั่งน้องให้หาตัวนี้ให้อยู่เราไม่น่าคุยกันแล้วนะป้ายกันหนักเลย
<laughs> นอกเหนือจากป้ายยาที่ฟันแล้วป้ายยาเรื่องของกันแล้วด้วยตอนนี้นี่ยังดีนะคุณหมอไม่เล่นพวกกันดั้มเล่นอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้ของจริงครับอันนี้
เอ๊ะ ด้วยเหรอฮะ
จะมีเยอะอยู่
จะมีมหาศาล
มหาศาลเลย ไงบ้าง
เมื่อย
โอ้ยย้อยย้อยเช็ดเช็ดปากเลย เย็ดย้อยย้อยย้อยหมดแล้ว
เออ
ความรู้สึก
เมื่อยเมื่อยเฉยไม่เป็นไร
เออยิ้ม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 ที
ยังไม่ได้
ยิ้มไหนลองทำเหมือนยิ้ม ขอดูฟันหน่อย ดูไหม เออเออใช่ขาข้างล่างใช่ไหม
ห้องนี้ก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าสวย
สวยอะอะไรอะไรขอคำว่าสวย เออสวยอ่ะ
เออ
พอฉีดยาชาไปแล้วหน้าหน้าตอนก่อนมากับตอนฉีดเสร็จแล้วคนละหน้ากันเลยอะ
ใช่
หน้าตอนนี้คือยมมากอะเจ็บมันไม่เจ็บนะแต่เห็นว่าเมื่อกี้ฉีดยาชาแล้วไอ้ตอนแรกทายาชาแล้วมันไม่นี่ใช่ไหม
ไม่เจ็บแล้ว เพราะฝียาชาเป็นของเด็ก
อ๋อ
ใช่มันเลยแบบว่าบางกว่า
อืมพอเข็มจิ้มเข้าไปมันรู้สึก
ใช่นิดเดียวนิดเดียวอ๋อเหรอคะ
นิดเดียว เปิดฝาก่อนเปิดฝาก่อนเบอร์เบอร์ยาชาไปหมดแล้ว
ดูไม่ขึ้นค่ะ
ลาบูบูพันเปอร์เซ็นต์
แก้วแก้วเลยจ้ะ แก้วนี้ก็ได้จ้ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วแล้วจังหวะ
อุ้ยขอโทษครับ เก่งจังเลยก้าวแรกของการกินน้ำ เก่งมากครับลูก
เลิศ
<laughs>
ปากคือซีดมากตอนนี้
เกี่ยวแบบก้อนนี้ก็ต้องใช้ได้
หนาว
ค่ะ สภาพไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เข้าใจคนเข้าใจมากๆเลย feel นี้
ปวดเหรอ
เริ่มระบมแล้วค่ะ
ตอนฉีดไม่เจ็บหลังฉีดเจ็บ
แต่ว่าเหงือก
จัดเก็บผ้าเลย
ไม่ไม่เปื่อยแล้วคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวว่ายนะตัวเลย
คิดอ่าใช่คิดว่าน่าจะไม่เปื่อยแล้วน่าจะ
โอ้ยปากห้อยมาก
เข้าใจ
เมื่อกี้คนไปดูแล้วนะคะว่าขั้นตอนการใส่วัสดุตัวจริงเนี่ยเซรามิกวีเนียร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะแล้วก็สวยแบบนั้นจริงๆคือแบบชอบมากๆจะบอกว่าเซรามิกวีเนียร์เนี่ยที่ทุกคนบอกว่ามันแข็งแรงมากเลยนะมันแบบโอ้โหคงทนนู่นนี่นั่นก็ยังจะต้องรักษาอยู่ดีนะคะมันไม่มีอะไรที่มันแบบถาวรหรือแบบว่าแข็งแรงแบบที่เหยียบไม่แตกอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาก่อนอะเป็นคนนอนกัดฟันด้วยนะคุณหมอก็เลยใช้คำว่าเป็นกึ่งบังคับเลยแล้วกันว่าทุกคนควรจะต้องใส่ night guard นะคะซึ่งทางคลินิกเนี่ยเขาก็จะมีทำให้อยู่แล้วนะเออเราก็ไปคุยกับเขาอย่างกรอย่างเงี้ยเคยดัดฟันมาใช่ไหมถ้าเป็น night guard แบบอ่อนแบบเนี้ยมันอาจจะแบบไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็น night guard แบบแข็งโอเคอย่างของกรข้างบนเป็น night guard ข้างล่างเป็นรีเทนเนอร์เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ night guard บนกับล่างไม่งั้นมันจะเหมือนฟันยางแบบนักมวยนึกออกไหมเราก็ใส่แค่ข้างบนจะได้ไม่อึดอัดมากเพราะว่ามันก็คือกัดยางมันก็จะไม่แตกก็จะทำให้อายุการใช้งานมันยาวนานมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งเซรามิกวีเนียร์มันก็มีราคาค่อนข้างจะสูงนะคะแต่ว่าเขาคงทนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแลเขาได้ดีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเขาบ่อยๆเลยมันอยู่ได้แบบเป็นสิบปีเลยอะทุกคนเราก็จะมีรอยยิ้มที่ธรรมชาติสวยแล้วก็ถูกใจเหมือนคนแบบสุขภาพฟันดีตลอดเวลาแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำเซรามิกวีเนียร์เหมือนกันนะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Dental Image Clinic นะคะก่อนน่ะคุณหมอโชคเป็นคนดูแลเป็นเจ้าของคลินิกแต่ว่าคุณหมอท่านอื่นก็เก่งเหมือนกันนะลองเข้าไปคุยดูก่อนนะคะรอยยิ้มสำคัญมากนะคะไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามตัดสินใจกันดีๆนะคะ